อีกปะเนี่ย
กะตั้งใจพามากราบท่านพระอาจารย์นี่ล่ะนี่ผมได้อันนี้มาอันนี้จากที่จะให้ได้เป็นอย่าง
โอ้ เอา
หมุนได้ไหมครับหมุนได้
พระธาตุไอเกศาที่ไหน
หมุน แต่เดี๋ยวให้ท่านพิจารณาดูผมเปิด
เอากับพระธาตุไอ
เดี๋ยวผมเปิด
องค์ปฐมเป็นยังครับเขาเป็นของเฮาติ
เปิดได้บ่
เปิด
เดี๋ยวมันเปิดแล้วมันเปิดแล้วมันเกี่ยวอะ
มันเปิด เนี่ย ได้อยู่ได้
ครับ
เอาเกศา
ครับ
เกศาเฮาตัวนี้
เมียนบ่
แม่นเกศาผู้ใดเนาะ
เป็นประธานเนี่ยนะ
เป็นพระธาตุอันนี้ผมเฮาบ่ให้ผู้ใดเนาะไปเนาะนี่ ชุดนี้
เป็นประธาน
จำได้ แม่นโอ้
บอกว่าผมไปหาแม่เข
แม่โอ
มลามา
้เมตตาเฮา
ผมไม่ยอมบอกหรอกว่า
โอ้ยมันคือเจ้าของจังได๋วะเนี่ย
จะไปหาแม่เข็ม
จำได้อยู่
จำได้อยี่ตัวนี้จำตื่นผมจะบอกได้
โอ้ มาจังไดวะนี่พระธาตุนี่หยังเนี่ย
กับแม่เข็ม
เมื่อเจ้าจะไปโพสต์ว่าเกศาอาจารย์โชติเป็นพระธาตุมันงอกซื่อๆโอ้ย
บ่ตอนแรกแม่เข็มมาลาเราบ่รู้แล้วเราก็เลยเอาก้อนให้ผมเบิ้งตอนแรกเราก็ไม่ได้บอกเมื่อท่านหรอก
พี่โจ โอ
เราขี้ผมบอกเอ้าก็เป็น
้ พระธาตุเสด็จมาอยู่น้ำซื่อๆว่าแม่นของเขาเป็นพระธาตุ
เราก็เอาไปเบิ้งประมาณจัก30 กว่าองค์เนี่ยครับฟ้ามือเรา
ครับ
ก็เลยเอ้าครูบาอาจารย์มันปฏิบัติได้หรือว่าแม่ ก็เลยคุยกันตั้งแต่นี้สารพัดจนไม่ได้จากกันทีนี้แล้วก็ว่าให้หนี เอาไปมานี่
อันนี้แล้วพี่โจเก็บไป
ครับ
เดี๋ยวมือหลังจะได้พากันเทศนะอันนี้
นี่ ครับ
รักษาศาสนาผู้เรื่องที่เนี่ยผู้สิได้ย้อน
ครับ ครับนี่
อียังอีกปะเนี่ย
เราก็เลยเอานี่ให้
อ๋อ
นั่งซื่อๆแล้วก็เอาให้
โอ้ไอ้นี่พระธาตุพนมเนี่ย
ครับ
ไอ้จีนก็เนี่ย
ครับ
รุ่นฮ่องเต้ร่องหาต่างก็เนี่ย
ครับ จากเราจู่ๆเราให้เนี่ยเอา
ดีดีดี รักแดงสมเด็จรักแดง สมเด็จ ธรรมดาเนี่ย
ครับ
เอาไว้นี่ก็ พระสมเด็จจับให้คัด คูณสองไปเลยว่าพระสมเด็จจับพระสมเด็จเป็นพระอาจารย์
พระสมเด็จคุณสอง
มีพิพิธภัณฑ์พระสมเด็จที่เยอะที่สุดในโลกอยู่วัด อยู่อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ วัดหลวงปู่
ภูข้าวบ่ครับ
วัดภูข้าวพิพิธภัณฑ์พระสมเด็จแต่ทีนี้ คณะพระสมเด็จนี่อยากจะทำอยู่มันมีทีให้ประมาณ 3,000 ไร่
ครับ
ไอ้เฮิรนมาสร้างย้อนตกมันบ่กลับไปบ้านเกิด บ่ขั้นไปเฮ็ดให้เขาเจ้าอยากให้ไปเฮ็ดอยู่ครับ
ครับ
บางทีเขาไปเลือกที่ตายอยู่พี่เขาเลยว่าเขาเจ้าคณะจังอำเภออยากให้ไปเฮ็ดก็จะเป็นCEO ให้แต่ว่าให้เจ้าคณะตำบลพระเสวยเป็นผู้เฮ็ด
โอ้แต่สถานการณ์ใหญ่อยู่นี่
แต่พระอาจารย์สนับสนุนงบประมาณหรือว่าพี่โจหรือเข้าไปสร้างบารมีน้ำกัน
ครับ ครับ ครับ
คุณแม่ที่แบบ
ครับ
มันจะเป็นหน้าบุญของเฮา โดยที่เฮาก็ต้องไปซื้อที่เฮาก็ต้องไปยากเรื่องค่าใช้จ่ายเพราะว่าขบวนเพิ่นส่งเงินลงมาให้เอง คันเฮ็ดแบบว่าบ่มีเงินสวรรค์คนบ่เฮ็ดเด้
อืม
มันเมื่อย สองเอาเงินเจ้าของเอาเงินลิขสิทธิ์ทางปัญญาทรัพย์สินทางปัญญาในเฮาก็มีอยู่ เพราะฉะนั้นมาเราก็เปิดทรัพย์ของเพิ่นได้เปิดทรัพย์ของเฮาได้
ครับ
พระที่สร้างบารมี จะต้องเป็นนักบุญทุนตัวเอง
อืม
สายนี่สอนมาสิว่าโทษเธอจะต้องเป็นนักบุญทุนตนเองเธออย่าไปแผ่บุญแล้วเอาไปสร้าง เพราะว่าเวไนยสัตว์มีแรงปรารถนาสูง
อืม
เธอจะบวชใช้กรรมเขาไปนานเกินไป เพราะงั้นว่า ผู้นี้เอาท่อมาให้ ผู้นั้นเอาเงินมาให้สร้างให้เพื่อน แต่ว่าหลักการของวัดนี่เป็นว่า ต้องเอาบารมีส่วนตัวของเจ้าของสร้างส่วนพระเจ้าสามารถร่วมสร้างให้ไว้หมู่นึง อย่างเช่นหม่องนี้
ครับ
รวมสร้างพี่โจเอามาช่วยคุณแม่มาช่วยสร้างมารวมกันที่นี่เป็นบารมีของรวม เห็นปะ
ทำยังไงยังที่ได้มาช่วยเรา
มันก็ได้บุญเลย
เอ้ยบ่มีปัจจัยทำไงที่ได้มา
เอ้า
เงินเทวดา
เจ้ามีปัจจัยเจ้ามีชีวิตปะ
<laughs> มีชีวิต
เจ้าก็ช่วยเจ้าก็ไปช่วยบอกข่าวแม่
อ๋อ
แม่ไปวัดอาจารย์พุทธโชติกับ พ่อโจพัฒการ แม่ ตอนนี้กำลังทำอุณาโลมพระเศรษฐีนวโกฏ ใครจะร่วมบุญกับแม่ แม่ใหญ่หนึ่ง ขี้ทีเนี่ย อยู่ลาดบัวหลวงเป็นพยาบาลอยู่ลาดบัวหลวงอำเภอลาดบัวหลวงจังหวัดปทุมธานี
<laughs> หัวเราะ
มาเป็นข้าราชการ ฉันให้เธอสร้างพระนาคปก
อืม
แต่ไม่ให้เธอออกเงินสักบาท
อืม
เอาเงินให้ลูกสร้าง
ค อยดักทางไว้แบบนั้นนะแม่
อืม
ไม่ให้เธอออกเงินสักบาท
อืม
แต่ให้เธอไปป่าวประกาศ
อืม
แม่เราไปประกาศ ได้ยังไงรู้ว่าแม่ ไปประกาศสร้างพระนาคปกทรงแผ่นดินองค์ละ 250,000เอาก่อนนะพี่โจเก็บเงินได้ 500,000อาจารย์ได้ให้อาหารกลางวันโรงพยาบาลราชบัวหลวงอีก
ครับ ครับ โอ้
250,000 เนี่ยปากเราผู้เดียวแม่
ครับ อืม
แล้วมันไม่ได้ออกเงินสักบาทอีหลี
โอ้อาศัยปอดเป็นบริวาร
เพิ่นเป็นผู้ หัวหน้าส่วนของโรงพยาบาลราชบัวหลวงสมัยก่อน
ครับอืม
อาจารย์เปียกไปปั้นพระท่านใจนั่นกัน
ครับ
อยู่โรงพยาบาลราชบัวหลวงหลังจากพระท่านใจเพื่อนอีกก็ไปบอกบุญ
ครับ
ได้มา500,000 เนี่ยบ่ได้ยาก
อืม อืม
อันนี้แม่มามีศรัทธาใช่ไหมครับนี่แม่ก็อนุโมทนากับเพื่อน
อนุโมทนาก็ได้บุญแล้ว
อนุโมทนากับพี่โจ พี่โจนี่จะเป็นผู้มาอุปถัมภ์ลานธรรมสิริเป็นกระบอกเสียงเป็นผู้ที่พระอาจารย์จะ support จะไปสนับสนุนเพื่อนเนี่ยแต่ก่อนเพื่อนสนับสนุนพระ
อืม
เพื่อนปั้นพระให้ดังหลายๆองค์เนี่ยผลงานเพื่อนโจพัฒการกิ้มทองเขียนหนังสือ แม่ แม่
จันทา
จันท่ากับแม่แม่นั่นแม่นี่แม่แล้วเขียนไปเบิดดังย้อนแล้วเลย แต่ว่าที่นี่
จัน
บุญบารมีส่วนนั้นมันบ่กลับมา support เพิ่น ข่อยก็เลยว่าเอาจังซี่เด้อ พ่อที่โจ เฮาสิปั้นตัวเด้อที่ เฮาสิปลุกเสกตัวเฮาสิเป็นองค์เพ่งจิตให้ตัวเด้ตัวไปออกไปเพ่นพ่านไปวิ่งเต้นในวงการ ปั้นพระ เห็นปะปั้นพระดังไหมเพิ่น
อืม
ไปปั้นไปปั้นไปปั้นนอกจากปั้นพระแล้วปั้นเศรษฐีพร้อมนี่เห็นปะ
<laughs>
มีอย่างขายเบิดมาอยู่นะอาจารย์ เป็นอย่างว่าอาจารย์ที่ซื้อที่นี่
อืม
55 ไร่นี่
เออ
21 ล้าน เอาไว้เฮ็ดสถูปเอาไว้เฮ็ดน้ำรอบรอบแล้วเอาเลือดตะเคียนใส่โกศอาจารย์เคยยืนถือไม้เท้าอยู่เฮ็ดพระทำไมพระอาจารย์ไม่มรณะตายกูมรณะอยู่แต่ว่ากูจิตตายยืน
เออ <laughs>
ตายยืนคือหลวงปู่หงนั่นปะนี่จะตายยืนเพราะอย่าง
เนี่ยครับอืม
เราอยู่เชียงยืน
อืม
เราไม่ใช่เชียงนอน
อืม
เราต้องตายยืน เห็นไหม
<laughs>
นี่แหละย่านตายเนี่ยเราได้มาอยู่เชียงยืนไหม
อืม
เขาเรียกเชียงยืน
เจ้าของนี่
อืมไปเสีย
กินเหล้าหลายปั้นดาราปั้นนักร้องปั้นนักแบบกินเหล้าเมายาหลายแม่เอ้ยเวรกรรมไป
อืม อืม อืม
เป็น ตับบัดนี้ตับกับแข็งตายตัวเหลืองไปมาบวชหายไป
อืม
บวชปุ๊บเก่าเข้ากรรมฐานไปตรวจไม่มีตับปกติเอ้า เงือดบัดนี้เอ้าพุทธโอสถรักษาเราได้เหรอ
อืม
บัดนี้เราก็ภูมิใจเห็นป่ะ เขาก็เลยได้บุญทุนี่ตอนที่เขาไปภาวนาอยู่เกาะสร้าง
ครับ อืม
ไปฉันเฮ็ดลิ้นจือได้ไหมฉันเฮ็ดลิ้นจือเดือนนึง เฮ็ดลิ้นจือแล้วก็งอกออกมาจากกบไม่ผุนะ เพิ่นไปภาวนาว่าสีต่อสีเอาบุญให้โยมแม่แม่เยี่ยมนี่เพิ่นป่วยอันนี้อาจารย์ก็เอากล้วยตากแม่ไป180ด้วยลูกมาม่า90ห่อไปขอพรรษาอยู่เกาะสร้าง เพื่อสิให้แม่เจ้าของหายป่วยบ่ อดทนบัดที่กลางพรรษาพายุมากเลย
อืม
น้ำหลากออกมาอาสาบริขารร่วมทางของไปน้ำน้ำหมดเลยมันจะมีข่าวอยู่เมื่อปี47ปี48นี่แหละ
ครับ
เหลือแต่ชุดค่าขี้กับผ้า
อืม
ไปหาเก็บผ้าจีวรคนที่ดีอยู่ข้างล่างแล้วมาขอผ้าจีวรพระอยู่เกาะขาดข้องสนบน
อืม ครับ
ที่เหลือก็เลยได้สัจจะว่าจะฉันอาหารที่แม่ทานไว้นี่ ให้90 วัน45 มื้อเบิดไป
อืม
ก็เลยได้ให้มาน้ำจากไอ้ลำธารทั้งนี่มาใส่คอนอน พังงาพังงาไปเลย
<laughs>
ไม่ถึงคนตายเนี่ย
โอ
วันนี้นี่
้
ลุกขึ้นมาได้เห็นลิ้นจือทีไหมเห็นลิ้นจือมันงอกมาเนี่ยเหลืองอลามบักงามเลยเลยอยู่ขอนไม้ผุ
อืม อืม
ก็เลยเอาคัตเตอร์มีดน้อยๆไปปาดทิ่มเบิงแซ่บเลย
อืม
มันคืองอกมาแห่งเลยแล้วทั้งนี้ ไม่ตาย
อืม
เพราะออกพรรษาหนูไปหา อาหารมื้อแรกคือข้าวสวย กับสันติภาพ
ครับ
จำได้เลยว่า ผักกาดดองสันติภาพ
อืม
อร่อยที่สุดเพราะอดข้าวไปอีก45
อืม
วัน
ครับ
โอ้ยผู้ใดอยากมีสันติภาพอย่าลืมซื้อผักกาดดองมาให้ข่อยก็
<laughs>
มาแต่ไปย่างไง
นี่ใช่ โอ
เห็นไหม
้ โอ้แต่กับอดอาหารที่หามือเป็นธรรมชาติเอยอัตโนมัติไปเลยนะครับ
นั่นแหละก็คือสัจจะไง
เออ
หลักนี้ต้องถือสัจจะว่าอย่างเข้ากรรมฐาน16 วัน16 มกราคมถึง14 กุมภาพันธ์เนี่ยลูกพระเนี่ยเธอไปคิดเอาเองว่าเธอจะทำอะไร
อืม อืม
อาจารย์ไม่บอกว่า ฉันข้าวด้วยกันฉันข้าวด้วยกันทำวัดเย็นด้วยกันทำวัดบ่ายด้วยกันไม่ใช่วัดเย็นเนี่ยสาธยายทำด้วยกันแล้วฟังธรรมะอาจารย์ทุกวัน แล้วก็เข้าไปกุฏเข้าไปคุณอยากจะไปทำอะไรก็ไปแต่ บางโลกบอกว่า ไม่โกรธใครเป็นวันละ5
อืม
ชั่วโมง
อืม
จาก2 โมงฮอดบ่าย 2บ่ายเที่ยงก็ยิ้มตลอดทั้งสิ้น
อืม
แล้วเราจะถือเอาเรื่องสิ่งแม่ถือว่าแสดงว่าท่านผู้นี้ประพฤติ พรหม ประพฤติพรหมนิสัยเป็นผู้เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเนี่ยประพฤติพรหมอ้าวถ้าสมเด็จ
ครับ ครับ
ที่รุ่น โอ้รุ่นครับ
ทำสมเด็จโตครับ
แม่ทันยุคเลย
เอ้าแสดงว่ายุคนั้นสมัยสมเด็จโตเคยไปสั่งบูรณะธาตุพนมอยู่สิครับ
ก็สมเด็จโตท่านไปสร้างพระธาตุพนมแล้วท่านก็ทำบูรณะตอนที่พระพนมล่มน่ะนะ
ครับ
แล้วก็บรรจุกุพระธาตุพนม
ครับ
มีสมเด็จหูไหแล้วก็ไปพิพิธภัณฑ์พระธาตุพนม
ครับอื
มีรุ่นนี้แล้วก็มีประดับเพชรประดับพลอย
ม อ่าครับ
มีพระดินเผาแล้วก็มีชนวนธาตุพนม
อืมครับ
ชนวนธาตุพนม
ครับอืม
ทีนี้ถ้าจะทำอะไรที่มันนี่
ครับ ครับ
เราก็อาจจะเอาผ้าในสายโลกทิพย์ของเราเนี่ย
ครับ
มาทำแล้วก็พี่โจไปทำไง
ครับ
ถึงบอกว่าโอ้โหบอกว่าพระอาจารย์หลวงปู่มีของหลาย
ครับ
เพราะฉะนั้นขอกระสิบเบาใจ ถ้าเจ้าไม่มาค่อยก็วางไม่ได้เลยโต
ครับ
พ่อกระสิแบกของหนักไป
อืม อืม
คอยว่าไปนิพพานเลยคอยจะว่ายังไงแบบนี้ ของขลังมันว่าแม่ ของหาอะไรมันวางไม่ได้นะ
มันขัง มันขังอยู่
เอารถไปเอามีรถมีผู้ใส่รถให้แล้ววางรถได้ไหม วางได้ปะ หลานจบมหาวิทยาลัย วางก็เป็นห่วงในระดับหนึ่งถูกปะแต่ถ้ามันเราท่านแต่งงานก็วางก็ได้เห็นปะ
อืม
มันโอ้มันจะมีนอนมีเนี่ยว่ามันได้ลูกอะวางไม่ได้แล้วจะไปห่วงลูกมันต่อให้ปะคำว่าวางในระดับหนึ่ง วางจนไม่เหลืออะไรมันก็ต้องมีผู้ เขาเรียกว่าผู้สืบสันดาน
ครับ
ผู้รับกระแสธรรม ผู้รับมรดกธรรม ลูกหลานผู้มารับมรดกธรรม นี่มันเป็นบุญเราไม่สิเอาไปสร้างยังไงนี่ อันนี้3.8 ล้าน
อืม
เก็บค่าเช่ามือละ5,000คือเขาคือแพ้บักจูนก็บ่ได้ปะเนี่ย อยากให้เขามานอนก็บ่ได้มานอนค่านั่นค่านี่อยากให้ยายมานอนให้แม่มานอนหมู่เจ้าพากันมานอนวัดข่อยกางเต็นท์ให้แล้วเลยหาหลังน่ะ
อืม
มานอนมานอนให้ข่อยแน่
อืม
ไม่ไหวหรอกพระอาจารย์ไม่ว่าง บัตรอันรีสอร์ทบัตรไอ้แคมป์อยู่เขื่อนอุบลรัตน์สูงไปนอนได้ อยู่เขื่อนสิริกิติ์สูงไปนอนได้ไปห่มผ้าน้ำกูก็จะไปเสียค่าเช่า เมื่อกูเฮ็ดเนี่ย3.8 ล้านเนี่ย3.8 ล้านเนี่ยกูฤาษีเกศแก้วเจ้าคณะจังหวัดชัยภูมิมายงว่าเนี่ยมึงกูมานอนเห็นเนี่ย ค่าจ้างก็บ่มีค่าเช่าก็บ่ให้คิดเห็นบ่แม่ว่าบ่
เขาเจ้าก็มีกินอีก
แล้วเชื่อบ่ได้จ้างมันมานอนเดี๋ยวมันจะทำมันในบ้านใหม่ไง บักอันนี้มันทุกข์หลายไป
อืม
หาครูบาอาจารย์นั่นบูชานั่นนี่มากกับทุกข์คือเก่า
อืม
มึงมานอนบ้านกูจะคืนสองคืนมึงสิได้บ้านไหม
อืม
มันก็มานอนดีๆก็ได้ดี
เออ
มาสิได้เมียไหม อันนี้
อืม
พูดไม่ได้อวดแต่ว่าพูดจากบุญสัมพันธ์ถ้าเรารู้ว่าคนนี้มีบุญสัมพันธ์กับเรามันก็เหมือนกับว่าสมัยพระพุทธองค์เนี่ย ก่อนที่พระพุทธองค์ของเราไปโปรดภัยเนี่ยเวลาตี 1ฮอดเวลาตี 3เนี่ย เพิ่นสิส่องเวไนยสัตว์เห็นปะ
ครับ
เพิ่นสิตรวจดูเวไนยสัตว์ว่า tomorrow มื้ออื่นสิไปโปรดผู้ใด เพิ่นสิเบิ่งโอ้ย บุญกูขึ้นดกหน้ามาพอเลยเนาะ บางอันนี้มันมีความเกี่ยวข้องของกูได้สูงเนี่ยมันสิมาวัดกูบ่ได้เนาะกูคือลำบากจังเนาะคันหมอนี่มากูจะได้ว่างของขลังแล้วบัดนี้กูจะได้ไปเฮ็ดอย่างอื่นกูจะได้เศร้าไปขับรถไปน้ำสูแล้วกูจะเศร้าไปนั่งโกกแล้วหมอนี่มาพระองค์นี่มาสิ
อืม ครับ
คุณแม่นี่มาโอ้ยเศรษฐีแก้วสนามหน้ามาแล้วโอ้ยผู้เจ้านี่บุญเก่าอยู่เมืองแขกนี่ผู้เจ้าคือบ่พากันไป
ฮะ อืม
เอาท่อไปปิดไปกราบเพิ่นแหน่ผู้เจ้า หนีไปจังไหนทั้งคุณ อพยพกันไปจังไดผู้เจ้าคือบ่ไปเบิ่งแหน่กองกระดูกผู้เจ้ากองลึงตึงอยู่ เมืองแขกนั่นวัด700 ปีนั่นนะอำเภอสูงเนินแหน่ผู้เจ้าคือบ่พากันไปเบิ่งแหน่ว่างเก่าผู้เจ้านี่
อืม
บอกให้ฟังเนี่ยบ่ได้อวดอุตรินี่มันเห็นก็บอกเลยเด้
อืม
มันเห็นจังซั่น
เข้าใจป่ะพี่ชีพ
ไปแล้วบัดนี้
เข้าใจป่ะท่านพูดตะกี้นี่
บ่แล้วบ่เข้าใจ
บ่เข้าใจก็บ่ต้องเข้าใจหรอกเดี๋ยวเพิ่นสิพากันไปหรอก
เออเดี๋ยว เดี๋ยวอธิบายบอกให้ฟังเดี๋ยวอธิบาย
บางทีบางอย่างเนี่ยเขาเรียกว่าพระพรหมเปิดโลกมันยงว่าผู้ประพฤติพรหมจรรย์เพิ่นสิมีดวงตาหนึ่งนะ ดวงตานี่คือว่าดวงตาเห็นธรรม เพิ่นสิ ยกตัวเองขึ้นไปว่าคันเฮาเห็นเฮาส่ำนี้แสดงว่าผู้ฮู้ นี่ผู้ใดดวงตาเห็นท่านนี่คือผู้มีตาแบบไงส่องลงมา ห้วยสายบาทเนี่ยมันจะมีเฮ้ามีโจมีแม่มีเจดีย์มีนกมีนั่นมีนู่นมีนายกมีเรือมีนั่นเบิดเห็นหลาย เหลียวไปเบิ้งขอนแก่นทั้งเมืองเหลียวไปเบิ้งประเทศไทยเหลียวไปเบิ้งโลกเหลียวไปเบิ้งโลกก็มีคณะสงฆ์ยางธุดงค์เพื่อสันติภาพอยากให้วันวิสาขาวันมาฆบูชาเป็นวันสำคัญของโลก นี่ภาษาถูกน้ำพระเจ้า นี่บวช17 พรรษาในเรื่องนั้นแต่ว่าเก่งเห็นไหม
ครับ
บุญไม่เหมือนกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นพวกเขานั่งอยู่นี่ เพิ่นเฮ็ดบุญใหญ่ เพิ่นเฮ็ดบุญใหญ่ต่อไปมันอาจจะมีจุดที่เขาได้เชื่อม
ครับ
แต่เวลาเขามีบุญนำกัน วันนี้ตอนนี้เฮ็ดจังได พอที่โจเธอเอาของที่อยู่ใต้กุฏิฉันเพราะฉันจะย้ายกุฏิมาทำแพลอยน้ำฉันจะเป็นพระองค์หลวงวรารามนะเธอฉันจะทำอารามมันตาทารานาคีไว้รอคุณแม่คุณพ่อ คุณพี่คุณน้องทั้งหลายมาปฏิบัติที่55ไร่นี้เจาะน้ำทะลุหัวฉบาทเป็นคลองงูเลื่อย ฟุบไปแต่หลังนี่มีบ้านเศรษฐีอยู่จอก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 อยู่ บ้านนี้ก็พายเรือไปรับบาตรเท่าเลยเด้เป็นหลวงปู่พุทธโชติ80 กว่าปีหัวงอกคนนี้เนาะ
<laughs>
ยาย มื่อนี้ได้ยังใส่บาตรเนาะเป็นจังไหนหลวงเจ้าฝันดีบ่เนี่ย ชอบโจเป็นจังไหนเจ้าเป็นผู้ใดเนี่ยมันสิมีแห้งเลยแบบว่า
ครับ
ได้ป่ะนั่งเฮ็ดท่าน เธอเรียนออกมายืนเนาะใส่บาตรพระอาจารย์ โอ้คักวางแผนไว้แบบนั้นเลย
ครับ
มันสิคักว่า ทะลุไปก่อน แต่เลยสุสานจีน
ครับ
ถ้าไปสุสานจีนบ่ได้แล้วผีจีนสิมา
<laughs> โอ๊ยบอกว่าได้ ม่วน ได้ฟังธรรมะ
น้ำลึกบ่หลวงปู่อยู่กันนี่
ถ้าฝายบ่ขาดนี่2 เมตร 50 ถึง 4 เมตรนะแต่ตอนนี้เมตรกว่าโดดลงไปนี่ก็เพียงข้อนี่แต่ว่าก็มีจุดเลือกอยู่
โอ้
ก็เห็นเขาหาปลาหาไอ้เนาะ
แต่ว่า มีมันฝายขาดปลาก็หาย